การที่จะเป็น Head Chef ของ Hell's Kitchen ได้นั้น คุณจะต้องมีคุณสมบัติข้อที่ 2 นั่นก็คือความคิดสร้างสรรค์ เพราะคุณจะต้องสร้างความประทับใจให้กับ Hell's Kitchen
นอกจากความคิดสร้างสรรค์แล้ว พวกคุณยังจะต้องรู้จักที่จะยกระดับวัตถุดิบให้มีคุณค่าสูงขึ้น เราเชื่อว่าทุกวัตถุดิบในโลกใบนี้มีคุณค่ามากพอที่จะสร้างสรรค์ออกมาเป็นจานอาหารที่ดีที่สุดได้
ครับเชฟ
และวัตถุดิบที่ควรต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และเพิ่มมูลค่าก็คือ
พอเข็นออกมามันเป็นแท่งอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
คิดว่าเป็นเครื่องในหรือเปล่า
นี่ก็คือหางหมูครับ
ไม่เคยทำค่ะ มันมีเนื้อตรงไหนบ้างเนี่ย
หางหมูเนื้อเขาเนี่ยไม่ค่อยได้เยอะมาก มีเอ็นมีนู่นนี่นั่น
แค่เห็นก็ เป็นวัตถุดิบที่โหดมาก
วัตถุดิบนี้มีราคาในท้องตลาดเพียงแค่กิโลกรัมละ 55 บาท คุณจะต้องนำความคิดสร้างสรรค์ที่จะมาทำวัตถุดิบนี้ให้เพิ่มมูลค่าให้ได้
เราคิดว่าเนื้อมันจะต้องน้อยแน่ๆเลยอะ
หางหมูมันจะมีกลิ่นสาบหมูแน่นอน
เพื่อที่จะเป็นตัวช่วยสำหรับพวกคุณ เราเลยเตรียมออริกาโน smoked paprika และ garlic salt 3เครื่องเทศพิเศษ เพื่อให้คุณทำอาหารจานนี้ออกมา ได้มีความคิดสร้างสรรค์มากที่สุด
เรามีเครื่องเทศดีๆใช้แล้วหางหมูของเราต้องไปไกลถึงดาวอังคาร
พวกคุณมีเวลาในการทำอาหาร 45 นาที
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เพราะหางหมูใช้เวลาทำให้เขาเปื่อยด้วยเหมือนกัน
ถ้าพร้อม เริ่มค่ะ
บิวครับ
ครับเชฟ
เราเห็นว่าคุณมีทักษะที่ดีในการทำอาหารของคุณ
ครับเชฟ
แต่จนถึงวันนี้ เรายังไม่เห็นความคิดสร้างสรรค์ในอาหารของคุณเลย
วันนี้มาแน่นอนครับเชฟ
คุณจะทำอะไรให้ชนะคนอื่น
วันนี้ผมจะแบ่งหนังหมูมาทำเป็น 3 ส่วนครับ ตัวหนังของเขาเนี่ยมาทำเป็นอูมามิ crumb ตัวหนังติดกระดูกเนี่ยผมจะไปตุ๋นคล้ายๆกับออสซาโบโก้ครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นเนื้อท่อนปลายจะมาทำ pork ball
แล้วเราได้ใช้พวกนี้มั้งหรือเปล่าเนี่ย
ตอนนี้ใช้โอริกาโนในการตุ๋นหางหมูครับ แล้วเดี๋ยวจะไปใส่ทำซอสด้วย ตัว garlic powder ก็จะไปอยู่ตอนปรุง seasoning sauce ครับ smoked paprika ไปอยู่ใน pork ball ครับ แล้วก็อยู่ที่ jalapeno oil ทุกส่วนใช้หมดเลยครับ
คุณรู้ไหมว่าใช้น้อยเพิ่มรสชาติ แต่ใช้แค่นิดเดียวก็อร่อยแล้ว ผมรู้ดี เพราะว่าผมใช้ประจำเชื่อผมดิ
เชื่อครับเชฟ วันนี้อาหารผมจะอร่อยด้วยแมคคอมิกครับ อาหารผมอร่อยแน่นอนครับเชฟ
เชฟออฟการันตีมาอย่างนี้ผมใส่ทุกส่วนเลยครับ
ลูกจัน
ค่ะเชฟ ครกอยู่ไหนนะคะ
โจทย์ของเราคืออะไร
หางหมูค่ะ
อันนี้คืออะไร
ไม่ได้ใช้ค่ะอันนี้
เอาอีมาเพื่ออะไรครับ โจทย์ของเราคืออะไรวัตถุดิบหลัก
หางหมูค่ะ
แล้วทำไมอีหมูมาล่ะครับ
อ๋อขอโทษค่ะหนูไม่ทราบว่ามัน ผสม
ใช้หรือไม่ใช้
ไม่ใช้ค่ะ
ดีครับ
กลัวว่าปริมาณหางหมูที่เราแล่ออกมามันจะน้อยเกินไปเราก็เลยหยิบเนื้อหมูอีกส่วนมาเผื่อ
โจทย์คือหางหมูนะครับ อย่าให้มีสูญเสียของวัตถุดิบหลักของเรานะครับ
ค่ะเชฟ พี่จิ๊บ
หม้อแรงดันน่าจะแบบเดือดมากแบบน้ำมันพุ่งขึ้นมาเราก็เลยไปเอาแรงดันออกแล้วให้เขาขึ้นมาใหม่
จิ๊บมีปัญหาอะไรกับหม้อแรงดันหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวกลัว ตัว pressure มันจะระเบิดค่ะเชฟหมายถึง
หม้อแรงดันสร้างมาไว้ให้เก็บแรงดันให้ได้ แล้วถ้าคุณเอาแรงดันออกมันจะทำให้สุกเร็วได้ไงอ่ะ
รู้อยู่แล้วแหละพอถ้ากดรอบสองเอาแรงดันออกยังไงหมูไม่เปื่อยแน่นอน มันเดือดแล้วเดี๋ยวมันจะระเบิดด้วยอะไรด้วย
มันจะไม่ทันนะจิ๊บ
ค่ะเชฟเดี๋ยวหนูจะเร่งค่ะ
จิ๊บอยู่เป็นเชฟใหญ่นะอย่าแพ้เชฟเด็กเด็ดขาดโอเคเอาใจช่วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ตามหาน้ำพริกจากครัวนรกได้แล้ววันนี้ที่ Facebook Hell's Kitchen Thailand และ Heliconia Shop ที่ Lazada Shopee TikTok และ Line @
อร่อยกระแทกปากอร่อยแบบตะโกนอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ ว้าว
Haley Konya, H Group.